เคยไหมคะ เวลาเพื่อนสนิทเราเก่งเกิน สวยหรือหล่อเกิน หรือชีวิตดีเกินตลอด แล้วเราก็พูดไปว่า โอ๊ยหมั่นไส้ว่ะ แล้วถ้าอยากพูดแบบนี้ในภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีล่ะ แบบตลกตลกขำๆ
A. I hate you. B. I can't with you. C. I'm so jealous.
คำตอบคือ
B. I can't with you.
หมั่นไส้ไม่มีคำแปลตรงตัวในภาษาอังกฤษ แต่เราสามารถใช้ประโยคแซวๆ เหล่านี้แทนได้ มาดูตัวอย่างภาษาอังกฤษกัน
I got straight A's this semester. Ugh, I can't with you.
My boyfriend surprised me with a dinner at a fancy restaurant last night.
You show off.
I just posted a selfie and already got three hundred likes.
Stop being so perfect.
สรุปถ้าเพื่อนเก่งเกินไป น่ารักเกินไป แล้วเราหมั่นไส้ แบบขำๆ ก็แค่ยิ้ม แล้วพูดไปว่า
Oh, come on, you're too good. You're so annoying. In a good way. I hate you. Just kidding. Ugh, I can't with you.
ใช้แซวเพื่อนเวลาเขาทำอะไรน่าหมั่นไส้แบบน่ารักน่ารัก ลองเอาไปใช้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เจอกันในคลิปหน้าค่ะ